อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดนะคะ ขนมไทยในดวงใจอร่อยจริงพิถีพิถันในทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบนะคะ แนะนำเลยค่ะ เครือทิพย์ขนมไทยตอนนี้อยู่สาขาลาดพร้าว101เป็นโรงผลิตให้กับทั้ง 6 สาขา เรามาคุยกับเจน 3 ด้วยกันนะคะ เป็นเจ้าของขนมหวานเครือทิพย์คุณกสิดิตบุญยวัฒน์ป้อง
สวัสดีครับคุณหรีดครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ป้องเล่าให้เราฟังหน่อยว่า เครือทิพย์ร้านขนมหวานไทยของเราทำไมความมาตรฐานอยู่ยงคงกระพันเล่าให้เราฟังหน่อยสิจ๊ะ
ก็คือร้านขนมของผมนะครับเปิดมา 55 ปีแล้วครับตั้งแต่รุ่นคุณยายเนอะจะเป็นสูตรที่ได้รับการสืบทอดกันมา
จ้ะ
วัตถุดิบที่เราเลือกใช้เนี่ยก็จะเป็นวัตถุดิบที่คัดสรรมาอย่างดี คุณยายของคุณยายของพี่เนี่ยท่านมีโอกาสได้ส่งขนมเข้าไปในวังหลังของรัชกาลที่ 5 ครับก็เลย้เอาสูตรต่างๆเนี่ยมาลองขายดูปรากฏว่าขายดิบขายดีครับก็เลยมาเปิดร้านก็เริ่มจากตรงลาดพร้าวเนี่ยแหละครับ
โอ อะไรที่เป็นตัวชูของเครือทิพย์ขนมหวานไทยจ๊ะ
ก็คืออย่างแรกที่จะนำเสนอครับคือข้าวเหนียวแดงครับข้าวเหนียวแดงเนี่ยเราจะใช้ข้าวต้นฤดูนะครับที่เป็นข้าวเก่าผัดแล้วมันก็จะกรอบอยู่ที่การควบคุมไฟด้วยครับเพื่อให้น้ำตาลมันรัดตัวเข้ากับข้าวจะออกมาเป็นข้าวเหนียวแดงของร้านเครือทิพย์ที่พิเศษไม่เหมือนใครครับ
ค่ะ เห็นไหมมันก็จะมีความกรอบกรึบๆนิดนึงไปขนมที่สองของเครือทิพย์จ๊ะ
ก็คือขนมกลีบลำดวนครับจะใช้แป้งสาลีกับน้ำตาลบดมาหมักเข้าด้วยกันนะครับทีเด็ดของเราเนี่ยก็คือเราจะอบควันเทียนถึง3รอบด้วยกันครับผม
ค่ะ
หอมเป็นพิเศษเลยครับ
กลิ่นก็จะติดอยู่ในกลีบลำดวนทานเล่นในรถได้ทานอยู่ออฟฟิศได้ได้หมดเลยเพราะว่ามันเป็นของทานเล่นๆไปขนมหวานที่3เครือทิพย์จ๊ะ
ครับขนมกล้วยขนมฟักทองครับเราใช้มะพร้าวจากชุมพรครับกลิ่นมันหอม
ค่ะ
รสชาติมันกำลังดีอย่างเงี้ยครับคั้นสดใหม่ทุกวันนะครับตัวมะพร้าวขูดเนี่ยเราก็ขูดสดใหม่ทุกวันฉะนั้นเนี่ยเมื่อผสมกับแป้งเข้าไปเนี่ยมันจะรสชาติที่นัวแล้วก็หอมอร่อยกล้วยเนี่ยก็จะเป็นกล้วยน้ำว้าที่สุกกำลังดีฟักทองก็จะเป็นฟักทองขนาดกลางที่สุกกำลังดีเหมือนกันนึ่งออกมาแล้วเนี่ยมันจะรสสัมผัสที่เข้ากันกับแป้งของเราอะครับ
ค่ะ อร่อยมากแล้วหอมจริงๆไปขนมมงคลกันบ้างสิจ๊ะ
ทองหยิบกับฝอยทองนะครับสูตรเด็ดของทางร้านแล้วเนี่ยก็คือไข่ไก่ผสมกับไข่เป็ดไข่เป็ดเนี่ยแหละครับมันจะมีสีสวยครับมันหนืดกำลังดีแต่ว่าเราผสมไข่ไก่เข้าไปด้วยเพราะว่าไข่ไก่เนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยลดกลิ่นคาวแล้วก็ทำให้สีมันสวยขึ้นด้วยทองหยิบที่พิเศษคือมันมี9หยิบด้วยกันต้องฝึกฝนกันนิดนึงส่วนฝอยทองเนี่ยมันจะเป็นแพรเล็กเวลาไปจัดเนี่ยมันจะสวยงามแล้วมันกินแล้วมันจะพอดีคำ
ค่ะ มันอร่อยแบบกำลังดีไม่หวานจนเกินไปจากเพียงแค่ขายหน้าร้านวันนี้ส่งทุกที่ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมรับจัดเลี้ยง afternoon tea หรือว่านะ coffee break ต่างๆ
ของเราเนี่ยรับจัดเบรกจัด snack box ด้วยนะครับสำหรับเวลามีงานเลี้ยงเวลาอยากจะไปสวัสดีผู้ใหญ่หรือว่าเวลาจะมีงานสังสรรค์ในกลุ่มเพื่อนเนี่ยมันก็จะเป็นขนมเซตที่รวมทุกอย่างเข้าไปในนี้ครับที่มีขนมรวมมากกว่า50ชนิดในกล่องเนี่ยครับ
ค่ะ ติดต่อยังไงจ๊ะป้อง
ก็คือตอนนี้เรามีอยู่6สาขานะครับ
แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์อะไรจ๊ะ
027314841 ครับ
ติดต่อเข้ามาเลยค่ะ เครือทิพย์สามารถจัดส่งให้คุณได้เลยหรีดขอการันตีให้เครือทิพย์ขนมไทยเป็นอร่อยเลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้านเครือทิพย์ขนมไทย สาขาลาดพร้าว101 ตั้งอยู่ที่ปากซอยลาดพร้าว101 ซอย 41 ใกล้กับโรงเรียนมัธยมวัดบึงทองหลาง และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้านเครือทิพย์ขนมไทย คือเซตนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เหมจืออีติ้งเย่าผิงฉังสวัสดีค่ะ